ยาลัยไหนมีบุคลากรที่มีการศึกษาสูงๆเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะผลิตงานนานาชาติได้เยอะ อันนี้คืองานวิจัยนะ อันนี้ผมไม่ได้เถียงแต่ผมพูดถึงงานวิจัย เมื่อกี้ท่านบอกว่าจะต้องมีบัณฑิตศึกษาใช่ไหมครับ จึงจะมีตรงนี้ มันสะท้อนไปหาตรงนี้เลยครับ ถ้าเรามีแต่ปตรี มันก็จะมีแนวโน้มต่ำเห็นไหมทันที แสดงให้เห็นว่าถ้าวิทยาเขตไหน ส่วนงานไหนมีปโทปเอก หรืออาจารย์ที่เป็นด็อกเตอร์ เป็นผศเป็นรศเยอะ ก็ย่อมมีแนวโน้มเป็นนานาชาติเยอะครับ มีข้อเดียวที่เป็นไปไม่ได้คือขี้เกียจครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีหรอกครับ เพราะว่าถ้าขี้เกียจนั้นลองคำนวณอายุตัวเองครับ ในงานวิจัยเล่มนี้เขาตีไปถึงกรณีว่าถ้าไม่เกิน สี่สิบเนี่ยยิ่งดีเลยครับ แต่ถ้าเกินไปก็ทำได้อยู่นะ เพราะยังมีบางคนไฟแรงตอนปลายนะครับ แต่นี่เราพูดในนามวิจัยแตกต่างกันเลย ก็แสดงเห็นว่าเป็นพระหรือเป็นโยม เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นเพศทางเลือก ไม่มีความต่างในการที่จะผลิตงานวิชาการนานาชาติ วิชาการนานาชาติครับ มันต้องเริ่มต้นจากทุนนะครับ เริ่มต้นจากทุนโดยเฉพาะทุนวิจัยครับ ท่านรู้ไหมครับว่าทุนวิจัยเนี่ยในนามมันไม่ยากจริงๆครับท่านนะครับ ผมบอกไว้เลยครับ ขออย่างเดียวสนุกกับมันครับ ผมทำวารสารอยู่สามเล่มเนี่ย ไม่ใช่ว่าชมตัวเองนะ ผมบริหารกะดึกครับนะครับ ผมไม่เบิก โอ ที นะท่านอาจารย์ผอครับ ผมไม่อยากจะบอกครับว่านะครับ ประเด็นที่ผมปวดหัวอยู่ทุกวันนี้ครับนะครับ ท่านท่านรองครับเราดีหมดทุกเรื่องครับนะครับ แต่เรามีปัญหาตรงนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มีแหล่งเผยแพร่ผลงานวิจัยที่ท้าทาย แล้วก็มีเครือข่ายทำงานวิจัยที่หลากหลาย งานวิจัยมีชุมชนหรือสังคมไปใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยที่ชัดเจน พวกนี้ทั้งหมดครับ ประมาณ ห้า หก เจ็ด ช้อยที่ผมเขียนไว้ครับ เป็นสิ่งที่มันถูก เขาเรียกว่าอะไรครับ มันถูกตั้งคำตั้งคำถามจากกระทรวงอวนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ถ้าใครคิดว่านะครับตัวเองทันสมัยให้คิดใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในกระทรวงอว อวนะอาจารย์สำราญ อวนี่ก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการอีกแล้ว ฉะนั้นอะไรอะไรนวัตกรรม มีหลายคนมาถามอาจารย์ทำไมอะไรอะไรนวัตกรรม ก็กระทรวงนวัตกรรมครับ มันก็ต้องยกตัวอย่างง่าย สมมติตัวอย่างง่าย ยกตัวอย่างนะ ท่านอาจารย์เจ้าคุณกับท่านอาจารย์ไพจิตรนะครับทำสกอร์ปัสเหมือนกันนะครับ เรื่องอาจารย์ไพจิตรอาจารย์เจ้าคุณอยู่มือสองเรื่องอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์ไพจิตรอยู่มือสองเนี่ยนะครับเห็นไหมมันไขว้กันครับ พอพออยู่คนละหลักสูตรเราก็ได้สองเรื่องเอ้ยคนละหลักสูตรก็ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงแต่ถ้าหลักสูตรเดียวกันก็จะได้แค่เรื่องเดียวอันนี้ใช่เกณฑ์ประกันแต่ว่าท้ายสุดก็คือเวลาเราพูดถึงประวัติอาจารย์ไพจิตรอาจารย์ไพจิตรก็จะมีผลงานสองเรื่องเห็นไหมก็เอาไปประเมินคุณภาพหรือประกันเนี่ยโดยไม่มีคำถามได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นคิวมันเอ้ยมันเป็นฐานวารสารที่ เรียกว่ากระทรวงรับรองนะครับประกาศกพรับรองนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นที่เราคุยกันบ่อยก็คือสกอปัสครับนะครับที่ท่านอาจารย์ไพจิตรได้กรุณาพูดถึงแล้วใช่ไหมอาจารย์สำราญเราสายสังคมศาสตร์เนี่ย เราไม่ได้เรียกร้องถึงขนาดว่าจะต้องไป มีการอ้างอิงไม่น้อยกว่าห้าสิบเรื่องหรือห้าสิบครั้งหรือห้าร้อยครั้งนะครับแต่ว่าของของสายสังคมเราเนี่ยนะครับขอให้มีหนึ่งก็คือการเผยแพร่ นะครับแล้วก็สองเผยแพร่บนพื้นฐานที่ตรวจสอบได้นะครับเช่นไป ที ซี ไอ หรือไปสกอปัสหรืออีลิงดิงท่านอาจารย์ไพจิตรว่านะครับแล้วประเด็นที่อาจารย์สำราญก่อนจะไปถึงขอตำแหน่งทางวิชาการคือพูดถึงอาจารย์พิเศษเนาะคือทุกท่านครับ อาจารย์พิเศษก็มีลักษณะเดียวกันกับอาจารย์ประจำก็เพียงแต่ว่าไม่ใช่บุคลากรประจำเฉยๆฉะนั้นคุณวุฒิและคุณสมบัติเขาก็เรียกร้องเช่นเดียวกันครับ แล้วเมื่อเรียกร้องคุณวุฒิ ก็คือตรงสายหรือสัมพันธ์ส่วนคุณสมบัติก็คือเช่นมีผลงานในรอบห้าปี นะครับที่เผยแพร่ฐานหนึ่งฐานสองฐานฐานหนึ่งฐานสองหรือสกอปัสเป็นต้นเลยก็ต้องมีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการสอนพอสอนเสร็จ แล้วก็ว่าถึงว่าเป็นปโทหรือปเอกมาสอนแล้วก็จะสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปขอตำแหน่งทางวิชาการต่อยอดได้เลยครับ ไม่ได้แตกต่างจากอาจารย์ ประจำครับฉะนั้นก็คือหลายคนฉะนั้นก็คือขอความกรุณาทุกท่านว่าให้คิดใหม่ว่าท่านกรุณาหนึ่งท่านมีวุฒิตรงแล้วเพราะว่าถ้าไม่ตรงเราไม่เชิญมาสอนอยู่แล้วอันที่สองท่านกรุณาสร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานบทความวิชาการหรือทำงานวิจัยเล็กๆแล้วก็ไปเผยแพร่ไปตีพิมพ์นะครับให้ได้เกณฑ์มาตรฐานอย่างน้อยๆก็คือ ที ซี ไอ นะครับอย่างไม่มีเลยก็คือระดับชาติหรือนานาชาติที่เป็นที่ประชุมเฉยๆก็ยังได้แล้วก็สามารถเอามาประกอบการใช้การพัฒนาการเรียนการสอนแล้วก็พอได้สักระยะหนึ่งก็พัฒนาไปสู่การขอตำแหน่งทางวิชาการได้นะครับอันนี้สำคัญมากครับแล้วพอได้ปั๊บนะครับมันก็จะมีอะไรตามมาอีกเยอะฉะนั้นก็คืออย่างท่านอาจารย์สำราญได้กรุณาตั้งประเด็นก็คือ เอาเป็นว่าครับ ท่านเป็นอาจารย์สอนพิเศษก็จริง แต่ท่านกรุณาผลิตผลงานลักษณะเดียวกันกับท่านอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำ เพราะว่าปลายทางคือเราต้องการเข็นท่านไปสู่ผศรสหรือสในนามพิเศษส่วนอาจารย์ประจำก็จะไปอีกลูกหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันสองร้อยหัวครับไปดูได้เลยครับตามนี้ครับตามเว็บไซต์ครับนะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะไปติดต่อวารสารไหนท่านก็สมัครเป็นสมาชิกก่อนครับนะครับ เล่นไปเลยครับระบบอินเทอร์เน็ตครับมันสบายมันไม่เก็บเงินหรอกครับนะครับเพราะเราเสียตังค์รายเดือนไปแล้วครับเล่นไปเลยครับนะสมัครไปเลยนะครับเดี๋ยว ขนาดสมัครไปครับเผลอๆนะถ้ามันต้องการงานนะจะบางทีมันขาดงานมันเมลมาหาเราครับฟรี